สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะเราอยู่ที่จุดตัดยมราชนะครับ แยกยมราช ขณะนี้เสียงเครื่องกั้นดังขึ้นขบวน 1012 ครับ นำส่งตู้โดยสาร เป็นน่าจะไปทำรถจัดเฉพาะนะครับ มีรถ SRT Prestige มี ตู้แอร์ด้วย ส่วนตรงนี้ครับเครื่องกั้นกำลังลง ลงไปแล้วฝั่งถนนเพชรบุรีครับ ฝั่งนี้ก็กำลังจะลง อ้าวฝั่งโน้นแดงเขียวแล้วอ้าวเฉียวไปนิดนึงครับ รีบเกินไป Alstom 4301 ทำขบวนนี้ เป็นขบวน 1012 ครับ เป็นตู้โดยสารเปล่า เปิดหวีดแล้วครับ ข้างหลังไม่มีใครฝ่าแล้ว บนท 1048บนท 1049บสส 1016 โอ้รถบนทบชสเลยบชส 1116บนทป 1069บนทป 1065บนทป 1128บนทป 1134 ตู้ SRT Prestige บจพ 231บจพป 311 ข้ามไปแล้วนะ แล้วก็เครื่องกั้นยกขึ้นครับ ไปได้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน